วันนี้สวยมากเลยอะแกคือแบบถ้าฉันใส่ฉันแบบเด่น
เออสวย แกลองไปใส่หน่อยดิอันเนี้ยอันเนี้ย
เด่น
ไม่ไม่เราขอตัวกลับบ้านก่อนนะแม่เราโทรมา
อืม เบื่อจัง อ่ะ ชมพู่โทรมาทำไมเนี่ย ฮัลโหลชมพู่
ฮัลโหลแกฉันกำลังจะไปหาแกนะ
แกพูดภาษานี้เหรอโอเคโอเคอ่าเธอจะมาทำอะไร
เอาไปเที่ยวหาแกฉันเหงามากเลยอ่ะ
อ๋อโอเคได้เลยอ่ะ
อ๋อใช่ใช่
ว่าจะพูดมาบ้านแล้ว เก็บบ้านเราจะพูดดีกว่า ชมพู่ทำไมยังเนี่ยชมพู่นี่เธอมาหรือยังเนี่ย อ้าวชมพู่มาแล้วมาแล้ว
นี่เขาจะตื่นเต้นอะไรเนี่ย
โอ้ก็เพื่อนจะมาบ้านทันทีอ่ะเธอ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  นี่เธอพาคุณเรื่องอะไรนั่ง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  นี่พวกเธอมาแล้วจ้าพวกเธอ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 ดูนี่สิ นี่ฉันพูดดูฉันก่อน
เธอว่ารูปนี้สวยไหมใหม่
นี่เธอบอกว่าเดี๋ยวค่อยถ่ายนี่ฉันไม่ได้จะอวดดูสิดูสิ
อะไร
นี่ชุดนักเรียนของฉันไงนี่เห็นไหมแม่ฉันซื้อมาให้เลยนะ ดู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 สวยมากเลยอะ
อุ้ยสวยอะกระโปรงก็สวย
ใช่คุณดูสิ
ฉันชอบอันนี้ฉันชอบอันนี้
ใช่ฉันแม่ฉันซื้อใส่เรียน
สวยเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้สวยมากอะ
พิเศษแล้วก็เสร็จเรียน
อ้าวแล้วเสื้อไหนสิตัวล่ะ
ใช่ อ๋อมันเล็กอะแต่ว่าจะออกซื้อใหม่ว่านี่
ก็ตัวนี้ฉันก็ใส่ได้นะใหม่
เออ
แล้วฉันก็ชอบกระโปรงนี่ด้วย
ถ้าเราจะใส่แล้วก็เอาไปเลยฉันไปซื้อใหม่ก็ได้
ขอบคุณนะ
ใส่ได้จริงเหรอ
นี่ดูสิสวยป้าสวยไหมสวยไหมนี่ดูใส่คือแบบ
สวยสวย
เออสวย
เออสวยสวยสวย
สวยสวยสวย
แต่แกน่าจะใส่คู่กับอันนี้สวยมากเลยอะ
ใหม่ก็มีชุดนักเรียนใหม่ ชมพู่ก็มีชุดนักเรียนใหม่ เรายังไม่มีเลยจะทำไงดี
เฮ้ยดูดิได้
โอ้นี่สวยมากเลยอะแกคือแบบถ้าฉันใส่ฉันแบบเด่น
เออสวย แกลองไปใส่หน่อยดิอันเนี้ยอันเนี้ย
เด่น โอ้ไม่เอาวะฉันเกลียดใส่เธอว่าสวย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 มากสวยมาก
ฉันอยากลองใส่อ่ะอันนี้ก็สวย ฉันน่าจะใส่ได้นะเนี่ย
ไม่
สวยมากเลยอะไรของเธอ
เราหิวน้ำอ่ะเธอไปเอาน้ำให้เรากินหน่อย
อะไร อ๋อได้สิรอแป๊บนึงนะอยู่กับบุ๊คไปก่อนนะฉันมามาให้
โอ๊ยฉันจะไปเอาขนมพอดีอะฉันอยากกินขนม รอด้วยสิ
นี่ไม่มีใครอยู่แล้ว ขอดูหน่อยก็แล้วกัน เฮ้ย นี่มันเอวกับเสื้อไซส์เราเลยนี่นา นี่แหละใหม่จังชอบอวดดีนัก ทำให้เราอยากได้ชุดนักเรียนใหม่บ้าง ได้การละไม่มีใครอยู่
ไม่ไม่เราขอตัวกลับบ้านก่อนนะแม่เราโทรมา
ไปดีกว่า
เอ้าทำไมวุ้นมันกลับไวจังเลยอะชมพู่ เอ้าเธอก็เดินมากับฉันสิ
โอ้ยฉันกำลังดูรูปตัวเองอยู่ว่ะ
โอ้ยกินน้ำคือแบบอิ่มอ่ะโอ้ยกินน้ำกินน้ำเออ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 ว่าแต่เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีเออซื้อชุดนักเรียนมาคือแบบ
เอ้ยวุ้นไปไหนวะ
เดี๋ยวชมพู่
วุ้นกลับแล้วเหรอ
ใช่แต่ว่าทำไมชุดนักเรียนฉันเหลือแค่นี้อ่ะ
ก็เมื่อกี้แกไม่ได้ถือเข้าไปในครัวด้วยเหรอ
ฉันไม่ได้ถือไปฉันจำได้
แกมันขี้ลืมอย่างนี้แหละมาดูดิ
อ่ะดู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 เฮ้ยแต่ว่าที่เราเล่นอยู่ก็แค่โซฟานะ
อืม
มุ้นน่ะน่าจะสงสัยที่สุดละมันจะมาแบบมันรีบกลับเกินไปปะ
ไม่หรอกวุ้นไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย
ฉันก็ไม่ได้จะกล่าวหาว่ามุ้นขโมยหรอกนะแต่ว่ามันยังไงก็ไม่รู้อ่ะมุ้นมันรีบกลับเกิน
โอ้แล้วหมู่บ้านเธอมีทางออกกี่ทาง
ก็มีอยู่ทางเดียวหน้าป้อมยามอ่ะ
อืม
งั้นเราน่าจะตามมุ้นทันอยู่มั้งเพราะเพิ่งออกไปเมื่อกี้เองไปปะไป สีชมพู่
โอ้รู้แล้วรู้แล้ว
สวยนั่นแหละ วุ้น วุ้น จะรีบกลับไป้ไหน
โอ ยเหนื่อยก็เหนื่อยเนี่ย
อะไรใหม่
โอ้ยเหนื่อยอะตามหาเธอฉันว่าฉันจะชวนเธอไปกินข้าว
ฉันไม่ไปหรอกเธอไปกินก่อนเลย
เออพอดีว่าชุดนักเรียนฉันหายเธอพอเห็นไหมอะ
ฉันจะไปเห็นได้ไงล่ะ
โอ้ชุดนักเรียนหายทำไงดีแจ้งตำรวจดีไหมอะอืมฉันว่าต้องแจ้งตำรวจแล้วเธอโทรสิ
เออพวกเราจะแจ้งตำรวจเหรอ
ใช่เพราะว่าชุดนักเรียนใหม่จังอ่ะมันซื้อมาแพงมาก
ใช่ ใช่เนาะ
แล้วมันก็หายอ่ะ
อืม เออไม่ต้องโทรแจ้งหรอก
อ่ะแล้วเธอรู้เหรอว่าใครเอาไป
เออเรานี่แหละ
ห้าวุ้นเธอไปจริงๆเหรอ
ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้เนี่ย
เออคือเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะเราอยากเอาไปให้แม่ดูอะว่าชุดนักเรียนมันเป็นแบบนี้
นี่เธอถ้าเธอจะเอาไปให้แม่ดูเธอก็ถ่ายรูปไปก็ได้
ก็เรากลัวเธอไม่ให้อะ
เออเราเป็นคนดีเธอไม่ต้องกลัวหรอก
เราขอโทษนะใหม่
ถ้าเธอรู้สึกผิดฉันก็ให้อภัย
อ่ะเราเอาคืนให้
ฉันไม่เอาอ่ะ
เอ้าทำไมเธอถึงไม่เอาล่ะ
เราให้เธอด้วยความเต็มใจและอย่าไปขโมยของใครอีก
โอเคเราสัญญา
เพื่อนกันไม่ทิ้งกันหรอก